สวัสดีครับวันนี้มา test การทำงานของเจ้า Miranda กับ Asahi Flex นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เคยส่งซ่อมมาแล้วอตอนแรกมีปัญหาเรื่องชัตเตอร์ชัตเตอร์ไม่ทำงาน ทีนี้ซ่อมกลับไปแล้วเนี่ยลูกค้านำไป test เนี่ย สรุปว่า speed สูงๆเนี่ยเอ่อ speed สูงๆเปิดไม่เต็มเฟรมอ่ะทีนี้ผมตั้งม่านชัตเตอร์ไปให้ละ ตอนนี้ ผมจะมา test การทำงานให้ดู ผมจะ test ให้ดูในวิดีโอเฉยๆนะครับ ชัตเตอร์ B นี่ชัตเตอร์ B อ่ะทีนี้เรามา test ที่ speed ชัตเตอร์พัน เดี๋ยวผมส่องไฟให้ดูแล้วกัน speed ชัตเตอร์สูงๆเนี่ยใน frame rate ของวิดีโอเนี่ยอาจจะจับภาพไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นผมจะถ่ายหลายๆทีหน่อย อ่ะห้าสี่สาม อีกรอบนะครับห้าสี่สาม ห้าสี่สาม บาง frame rate เนี่ย วิดีโอมันจะจับภาพทันนะ ห้าสี่สาม อ่ะ อันนี้น่าจะจับภาพทันนะในวิดีโอ เท่าที่สังเกตดู แล้วก็ ทีนี้ผมจะแถมฟิล์มหนังไปให้ test ด้วยนะครับเป็นตัวนี้เลยรายละเอียดตามนี้เลยเป็นฟิล์มหนังนะครับเวลาไปล้างแจ้งทางร้านค้าด้วยนะครับอืมฟิล์มหนังนะอืม ตัวนี้หมดอายุประมาณสามปีได้แล้วแต่ผมเก็บไว้ในตู้เย็นจะแถมไปให้ test กับตัวกล้องด้วยนะครับ อ่ะต่อมา ต่อมาเป็นเจ้า Asahi Flex ตัวนี้เปลี่ยนม่านชัตเตอร์ไปนะครับลูกค้า นำไปใช้แล้ว แจ้งว่ามีปัญหาเรื่องชัตเตอร์นิดหน่อยนะลูกค้าส่งวิดีโอมาให้ดู ทีนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวเนี้ย กลไกภายในมันเก่านะครับแล้วก็ พวกสปริงอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ อ่อนแรง ผมแจ้ง การทำงานคร่าวๆของมันก่อนตัวนี้เวลากดชัตเตอร์ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นชัตเตอร์นะเวลากดชัตเตอร์เสร็จปุ๊บ เนี่ย ตัวกลไกกระจกเนี่ยมันจะไปตีกลไกชัตเตอร์ให้ชัตเตอร์เอ่อให้ชัตเตอร์ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากดเนี่ยผมเน้นย้ำนิดนึงว่ากดชัตเตอร์ให้สุดแล้วก็อาจจะต้องกดแรงหน่อยถ้าถ้าไปกดเบาๆเหมือนกล้องสมัยสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้นะครับอืมอย่าง เอฟ เอ็ม ทู เนี่ยไม่ได้นะ เอฟ เอ็ม ทู มันกดเบาๆได้ แต่ไม่ใช่กับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆของ เอส แอล อาร์ เลย อ่ะทีนี้อ่ะผมจะมา test การทำงานให้ดู เอ่อ อ่ะ ค่อยๆขึ้นชัตเตอร์นะครับ อืม ตัวนี้เปลี่ยนม่านชัตเตอร์ไปนะ test ที่ speed shutter B อันนี้คือชัตเตอร์ B ต่อมา ต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อนนะครับ ถึงจะปรับ speed ต่อมาเป็น speed ยี่สิบ อ่ะ ผมจะลองกดชัตเตอร์เบาๆนะ อืม บางทีเนี่ยมันใช้ได้ แต่ถ้าเป็น speed สูงๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ลองกดอีกที speed shutter เบาๆ ที่ ยี่สิบ speed shutter ยี่สิบ ผมจะ test กดเบาๆนะครับ อืม อันนี้ไม่มีปัญหา ทีนี้ลองมา test speed shutter สูงๆกัน speed shutter สูงๆ อย่างเช่น อ่ะ ห้าร้อยแล้วกัน กดชัตเตอร์ คือบางครั้งมันถ้ากดเบาๆเนี่ยมันอาจจะไม่ลั่นนะครับ อาจจะเกี่ยวกับ เอ่อกลไกภายในด้วย มันจะมีสารหล่อลื่นอยู่นะ บางทีมันจะถ้าไม่ได้ warm มันเนี่ย มันอาจจะ อาจจะแข็งนะครับ อ่ะ test อีกที อันนี้ผมตั้งม่านชัตเตอร์แล้วก็ แล้วก็หล่อลื่นพวกกลไกต่างๆไปด้วยนะฮะ มันเลยกดชัตเตอร์เบาๆได้ ตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ย เวลากดชัตเตอร์เบาๆเนี่ย ม่านชัตเตอร์มันไม่ลั่นนะ อ่ะ ทีนี้มา test speed ชัตเตอร์สูงๆ ผมจะส่องไฟเหมือนเดิมนะครับ อืม อีกรอบนะ นี่ speed shutter ห้าร้อยนะครับ ขึ้นชัตเตอร์ให้สุดนะครับ ปึ๊บ บาง frame rate วิดีโออาจจะจับภาพไม่ทันเนาะ ห้า สี่ สาม อืม อีกที ห้า สี่ สาม อืม อีกทีนะครับ ห้า สี่ สาม อืม frame rate อาจจะ จับภาพไม่ทันนะครับ แต่เวลานำไป test เนี่ย ถ้าลูกค้านำไป test เนี่ย test ด้วยตาเปล่านะครับ ส่องไฟขึ้นมาจะเห็นนะ ว่า จะเห็นม่านชัตเตอร์ว่ามันเปิดเต็ม อืม ต่อไป speed shutter สองร้อย อืม เนี่ย อย่างตะกี้เปิดเต็ม อีกที อืม ต่อมา test speed shutter หนึ่งร้อย อืม ต่อมา speed shutter หกสิบ speed shutter ช้าลงเรื่อยๆนะครับ ต่อไป speed shutter สี่สิบ ค่อยๆขึ้นเนาะเวลาใช้งาน speed shutter สามสิบ speed shutter ยี่สิบ ยี่สิบอีกทีนะครับ สุดท้ายเป็นชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B ส่วนตัวเลนส์ ตัวกล้องไม่มีอะไรแล้วเนาะ ส่วนตัวเลนส์เนี่ยผม ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นลาอีกครั้งนะครับ อันนี้ผมล้างให้ละแต่มันอาจจะมีพวกรอยขนแมวอยู่นะ เวลาเช็คเลนส์ก็ส่องไฟดูนะครับ มันจะเห็นพวกคราบลาคราบฝ้าเยอะ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมจะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมส่งกลับให้เนาะ โอเค ขอบคุณครับ